กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ ระบบสามารถแจ้งเตือนและประกาศอพยพฉุกเฉิน
ห้อง Security จาก Control Room ปัจจุบันเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณ Warehouse ชั้น สอง รบกวนส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าวด้วย
จะมีประกาศ Evacuation ผ่านฟังก์ชัน eMatrix เพื่อประกาศโซนเกิดเหตุก่อน และประกาศไปยังโซนใกล้เคียง เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ฟังก์ชัน eMatrix ช่วยให้ผู้ใช้งานบริหารจัดการการอพยพฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ ขอให้ทุกท่านอพยพโดยด่วน กรุณาใช้บันไดหนีไฟ งดใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อน
Bosch มุ่งมั่นพัฒนา Safety Solution อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำเทคโนโลยี ระบบแจ้งเตือนอัคคีภัยเพื่อการอพยพฉุกเฉิน